สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับเกม Automachef ใน อี พี ที่ หก นะครับ ก็ใน อี พี นี้จะเป็นการเล่นในด่านที่ เจ็ด ครับ ชื่อด่านว่า Calorie Insanity ซึ่งตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับ มันน่าจะหมายถึงพลังงานหรือแคลอรี่ที่ได้อย่างบ้าคลั่ง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าตัวเกมเนี่ยจะต้องการสื่อถึงเมนูที่มีแต่แคลอรี่ที่เกินความจำเป็นหรือเปล่า ก็เมื่อเข้าเกมมานะครับ มาดูเงื่อนไขกันก่อนเลย อันแรกส่ง ห้าสิบ ออเดอร์ อันที่สองครับ ใช้พลังงานน้อยกว่า สองพันสองร้อย วัตต์ แล้วก็ใช้ทรัพยากรหรือวัตถุดิบให้ได้น้อยกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ชิ้น มี budget ให้เรา แปดหมื่น เหรียญนะครับ แล้วก็เมนูที่เราสามารถทำได้ในด่านนี้ จะเป็นไก่ทอดครับ แล้วก็จะมีเมนูใหม่ซึ่งใส่กล่องอยู่ครับ สุดท้ายจะเป็นเมนูเฟรนช์ฟรายครับ ก็เดี๋ยวกดสตาร์ทเข้าไปเริ่มเกมเลย ในวันนี้เราจะเริ่มต้นกันด้วยชุดอาหารแบบคอมโบ โดยการใช้เครื่อง Packaging Machine รวม สอง เมนูให้กลายเป็นเมนูเดียว แต่ยังไม่หมดแค่นั้น เมนูเฟรนช์ฟรายอาจจะอยู่ในชุดคอมโบ หรือสั่งแยกเดี่ยวก็ได้ ถึงแม้ว่าจะมีพื้นที่ให้สร้างรายการผลิตได้ทั้งสองแบบ แต่วิธีที่จะช่วยให้ประหยัดได้ก็คือ การสร้างรายการผลิตเพียงรายเดียวสำหรับออเดอร์ทั้งสองแบบ แนะนำว่าเฟรนช์ฟรายควรจะถูกเก็บอยู่ในกล่อง จากนั้นก็ใช้แขนหุ่นยนต์รับคำสั่งให้หยิบเมื่อมีออเดอร์ทั้งแบบเดี่ยวและแบบคอมโบ ขอให้โชคดี แต่อย่าลืมเช็คการทำอาหารสำหรับเมนู โดปามีนคอมโบมิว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  เอาละครับ เมื่อเริ่มเกมเข้ามานะครับ ดูเหมือนว่าในด่านนี้เนี่ยจะมีเมนูใหม่ครับ ที่ชื่อว่าโดปามีนมิว ก็เมื่อกดเข้าไปดูเนี่ยเราจะพบว่าในเมนูนี้จะมีเบอร์เกอร์ครับ แล้วก็มีเฟรนช์ฟราย ซึ่งถ้าเปรียบเหมือนเหมือนในบ้านเรานะครับ น่าจะเป็นชุดประมาณ Happy Meal แฮปหรือ Happy Meal นะครับ ก็ใช่ครับ เพราะว่าในตัวชุดโดปามีนมิลเนี่ย มันจะมีเฟรนช์ฟรายรวมอยู่ในชุดด้วย ซึ่งจริงๆแล้วเมนูที่แยกเดี่ยวเนี่ย ก็จะมีเมนูเฟรนช์ฟรายที่สามารถแยกเดี่ยวได้ เพราะฉะนั้นหมายความว่าในด่านนี้เนี่ย เราต้องดูดีๆครับว่าออเดอร์ที่เข้ามาเนี่ย จะเป็นเฟรนช์ฟรายที่อยู่ในชุดโดปามีน หรือจะเป็นชุดที่แยกเดี่ยวครับ ก็เอาละครับ เริ่มต้นกันด้วยการดูเมนูนะครับ เราจะเห็นว่า ในด่านนี้นะครับจะมีเมนูใหม่ก็คือเป็นชุดคอมโบครับ โดปามีน meal นะครับ ก็ไปดูเมนูนี้ก่อนนะครับ จะเป็นในชุดนะครับ จะมีประกอบไปด้วย เบอร์เกอร์ครับ ก็คือจะมีขนมปัง มีเนื้อสด เอาไปทำเป็น เนื้อสุกนะครับ เนื้อเบอร์เกอร์ แล้วก็กลายเป็นเบอร์เกอร์ครับ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็คือเฟรนช์ฟรายครับ สุดท้ายรวมกันเป็นชุดคอมโบครับ แล้วก็เมนูต่อไปคือ fried chicken ตัวนี้ไก่สดครับ เอาไปหั่นหรือแล่ครับ ไข่ไก่ เอาไปตอก แล้วก็ขนมปังครับ เอาไปน่าจะเป็นบดนะครับ แล้วสุดท้าย เอามารวมกัน แล้วก็เอาไปทอดครับ จนได้กลายเป็นเมนู fried chicken หรือเมนูไก่ทอดนั่นเอง ต่อไปจะเป็นเมนูของ เอ่อสักครู่นะครับ ผมขอดู เป็นเมนูของเฟรนช์ฟรายครับ ก็เป็นเฟรนช์ฟรายปกติเลย มี potato ไปสไลด์ ไปทอด แล้วก็เข้าเครื่องตัว Packaging Machine ครับ จนได้เป็นเฟรนช์ฟรายออกมา ก็ตรงนี้เราจะเห็นว่านะครับเฟรนช์ฟรายเนี่ยจะอยู่ทั้งในเมนูเดี่ยวแล้วก็ในเมนูคอมโบนะครับ ก็อย่างที่ตัว robot บอกเราก่อนเกมเลย ทีนี้เรามาเริ่มจาก เอ่อผมขอเป็นอะไรที่มันง่ายที่สุด น่าจะเป็นเอาตัวนี้แล้วกันนะครับ เป็นเมนูไก่ทอดครับ เพราะว่าเนื่องจากว่ามันไม่เกี่ยวกับตัวเฟรนช์ฟรายที่ต้องแยกเดี่ยวแล้วก็ชุดคอมโบเลย ก็จะเริ่มจาก มีไก่ครับ มีไข่แล้วก็มีขนมปัง รู้สึกว่าตรงนี้ ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้เป็นการผ่านขบวนการของ Food Processor หรือเปล่า ก็เดี๋ยว ขอลองทดสอบดูก่อนนะครับ ก็เริ่มจาก Dispenser ครับ สามตัวเลย แล้วก็ตามมาด้วย Food Processor ตรงนี้น่าจะเป็นสายพานอีกหนึ่งอันครับ แล้วก็จะมีเป็น เนื้อไก่ครับ เนื้อไก่สด เป็นขนมปังครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายคือไข่ไก่ครับ ตามนี้ ตรงนี้เราจะได้ออกมา แล้วก็เราต้องเอาไป ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่า มันจะใช้เครื่องเป็นเอ่อ เป็น Food Processor หรือเปล่า เดี๋ยวผมขอเช็คสักครู่นะครับ หรือไม่ก็เป็นเครื่องนี้ครับ Assembler ผมขอลองวางดูก่อนนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกเป็น มี Chicken Piece แล้วก็ Plain Burger นะครับ ก็ โอเคครับ ต้องใช้เครื่อง Assembler ครับ ก็ตรงนี้จะเลือกเป็นตัวไก่นะครับ หมายความว่าเราจะต้องเอาไก่ไปทอดอีกหนึ่งรอบ เอ่อ ด่านนี้ค่อนข้างจะซับซ้อนเล็กน้อยครับ ตรงนี้ก็เป็นสายพานครับ ต่อมาเป็นเครื่อง Food Processor แล้วก็เราต้องหยิบเอาไปทอดครับ แล้วก็ตามมาด้วย Smart ครับ Smart ตัวนี้ให้เราหยิบเมนูเป็น อันนี้ไก่น่าจะยังไม่ทอดครับ ต้องหยิบเป็นนี่ครับ ไก่ทอด ก็ไก่ทอดตัวนี้ มันจะได้เป็นอย่างนี้ครับ แต่ว่าเราจะได้เป็นอย่างนี้อ้อน่าจะต้องใช้เป็นเครื่อง เอ่อ packaging machine ครับ ก็จะวางไว้ เอาสักราวๆนี้ครับ แล้วเดี๋ยวผมขอทดสอบก่อนนะครับ อ๋อ แปลว่าเครื่อง packaging machine ในด่านนี้เนี่ยสามารถเลือกได้ทั้ง เอ่อ สามเมนูเลย แต่ว่าเดี๋ยวเบื้องต้นผมขอลองเป็น fried chicken ก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นผมจะทำการเลื่อนมาเล็กน้อยครับ แล้วก็ในการทดสอบนะครับ ผมจะใช้เป็นตัว Order Reader เพื่อควบคุมคำสั่งไปเลย ก็จะเป็นเมนู Fried Chicken ครับ ตรงนี้เลือก Dispenser ไก่สด หนึ่ง ชิ้นเมื่อมี หนึ่ง เมนู ขนมปัง หนึ่ง ชิ้นเมื่อเมนู หนึ่ง เมนูครับ แล้วก็ไข่ไก่ หนึ่ง ชิ้นเมื่อมี หนึ่ง เมนู เหลืออีก หนึ่ง สล็อตครับ ตรงนี้ผมเอาเป็นกระทะแล้วกันครับ เปิดเมื่อมีออเดอร์หรือคำสั่งเข้ามาครับ แล้วก็เดี๋ยวจะขอเป็น Simulate Order ครับ เอ่อ เห็นเขียวๆอย่างนี้น่าจะเป็นเพราะว่าอาจจะมีที่ไม่สดหรือเปล่า ตรงนี้รู้สึกว่าจะค้างครับ ไม่สามารถเข้าเครื่องนี้ได้ โอเคครับ เดี๋ยวต้องมาแก้เล็กน้อย ก็ตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันน่าจะขยับได้ครับก็จะขอขยับขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้เปลี่ยนเป็นเลี้ยวซ้าย จะเป็นประมาณนี้ ตรงนี้ เอามาชิดเลยครับ ก็จะได้ตรงนี้รู้สึกว่าจะสามารถเลื่อนได้ครับ เพื่อประหยัดพื้นที่ ก็จะออกมาประมาณนี้ครับ แล้วก็ขอทดลองอีกหนึ่งรอบครับ รู้สึกว่าตรงนี้จะต้องเลี้ยวครับ เป็น เลี้ยวขวาครับ อ๋อ ต้อง simulate ครับ โอเคครับ ได้เมนูแรกเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะครับ ผมจะมาทำเป็นตัวเฟรนช์ฟรายก่อน เพราะว่าเฟรนช์ฟรายเนี่ย มันจะมีทั้ง แยกเดี่ยวแล้วก็อยู่ในชุด คอมโบนะครับ ก็จะเริ่มจากวางเป็น dispenser ครับ ตรงนี้ขอเลื่อนมานิดนึง แล้วก็เป็น food processor ก็ตรงนี้เป็น potato ครับ ออกมา food processor ก็จะต้องเป็น แขนหุ่นยนต์แบบธรรมดาครับ แล้วก็เอาลง กระทะ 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 ตัวนี้ครับ แล้วก็เป็น smart ครับ แล้วก็จากคำบอกใบ้ของ robot นะครับว่า เราควรจะเก็บเฟรนช์ฟรายเนี่ยไว้ใน storage unit หรือตัวกล่องเก็บของนะครับ ก็ตรงนี้ผมจะวางไว้อย่างนี้ก่อน ก็คือเฟรนช์ฟรายมาตรงนี้เซตเป็น หยิบเฟรนช์ฟรายที่ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลงตรงนี้ เพราะฉะนั้น เราจะต้องมีแขน dump ครับ ก็ตรงนี้เป็นเฟรนช์ฟรายไปก่อน เอ่อ รู้สึกว่าเฟรนช์ฟรายเราจะต้องผ่านกระบวนการ Packaging Machine ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ต้องเลื่อนไปครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น Packaging Machine เข้านี่ได้เฟรนช์ฟราย ตรงนี้น่าจะเป็นเฟรนช์ฟรายที่เรียบร้อยแล้ว หมายความว่าตรงนี้ ต้องผ่านเครื่อง Packaging Machine ก่อน แล้วก็ ไปเข้าเครื่อง Packaging Machine อีกหนึ่งรอบ เพื่อที่จะรวมเบอร์เกอร์และเฟรนช์ฟราย ให้ได้เป็นชุดคอมโบหรือลงกล่องนะครับ ก็ตรงนี้ น่าจะต้อง ตรงนี้ผมคิดว่า มันจะเปลืองแขนหุ่นยนต์ไปหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเราใช้เป็น Order Reader ในการ บังคับว่า ถ้ามีออเดอร์นี้หยิบหนึ่งครั้ง ถ้ามีออเดอร์อีกออเดอร์หนึ่งหยิบหนึ่งครั้ง เดี๋ยวเบื้องต้นผมขอลบตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมคิดว่ามันอาจจะไม่จำเป็น ก็เดี๋ยวตรงนี้ มันจะต้องมาเชื่อมกับแถวๆนี้ ตรงนี้ครับเป็นเฟรนช์ฟราย เลี้ยวขวา แล้วก็ตรงนี้รู้สึกจะไม่พอครับ ก็จะขอเลื่อนทีละตัวนะครับ ตรงนี้ออกมา จะได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวมาทำการ ตรงนี้ต้องเลี้ยวซ้าย เข้ามานี่ได้เฟรนช์ฟราย ตัวนี้หยิบไปเมื่อมีออเดอร์ ก็ได้เฟรนช์ฟรายเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเป็นเมนูชุดคอมโบครับ โดพามีน meal ก็จะเป็นเบอร์เกอร์ปกตินะครับ แล้วก็ประกอบไปด้วยเฟรนช์ฟรายอีกหนึ่งตัว เพราะฉะนั้น ก็เดี๋ยวเบื้องต้นนะครับ ผมจะทำการวาง dispenser ก่อนอย่างแรก ต้องมีขนมปังแล้วก็เนื้อสดครับ ก็จะเริ่มจากเนื้อสดก่อนละกัน เนื้อสดครับ ผ่านตัวแขนธรรมดาครับ เตาไฟฟ้า แล้วก็เป็นแขน smart ตรงนี้เนี่ยจะได้เป็นเนื้อสุก ก็จะขาดขนมปังครับ โดยที่ผมกำลังคิดว่าตรงนี้เนี่ยมันจะต้องผ่านเป็นตัวเครื่อง Assembler หนึ่งเครื่อง ก็จะลองวางไว้แถวๆนี้ดูนะครับ แล้วก็ตรงนี้ย้ายมา เอาสักราวๆประมาณนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้เราเลือกเป็นตัว Plain Burger ครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีปัญหาในเรื่องของแขนกลครับ ที่เราจะต้องผ่านเครื่องนี้ ก็เดี๋ยวมากลับมาต่อกันที่ Dispenser ครับ แล้วก็ตัวแขนหุ่นยนต์ ตัวนี้คือขนมปังเบอร์เกอร์ แล้วก็ตัวนี้หยิบเลี้ยวซ้าย ตรงนี้จะได้เป็นเบอร์เกอร์มาแล้วครับ ต่อไปคือผมจะต้องเอาเบอร์เกอร์มาลงสายพานตัวนี้ ก็ง่ายมากเลยครับ ก็แค่ขยับชุดนี้ครับลงมา แค่นี้เองครับ แล้วก็เพิ่มสายพานครับ ส่วนนี้ก็หยิบเข้านี้ครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ต้องมี Order Reader หนึ่งเครื่องครับ เราตรงนี้จะเป็นควบคุมตัว Happy เอ่อไม่ใช่ครับ โดพามีน meal ครับ ก็จะมีเนื้อส่งออกมา หนึ่ง ชิ้น เมื่อมี หนึ่ง ออเดอร์ ขนมปังเบอร์เกอร์ หนึ่ง ชิ้น เมื่อมี หนึ่ง ออเดอร์ แล้วก็อันนี้เหลือครับ ผมใส่เป็นตัวเตาไปแล้วกัน เปิดทำงานเมื่อ เอ่อมีออเดอร์ครับ แล้วก็เฟรนช์ฟรายครับ ผมก็จะหยิบจากตรงนี้ เอ่อเท่ากับว่าตรงนี้เดี๋ยวผมต้องสร้างอีกลายหนึ่ง เพราะว่าถ้าเราใช้แขนตรงนี้เนี่ย มันก็จะเป็นการหยิบเฉพาะออเดอร์ของตัวชุด combo ก็ แล้วก็เฟรนช์ฟรายเนี่ย เราจะต้องต่อโดยที่ไม่ผ่านเครื่องนี้ด้วยเอ่อเครื่องนี้เดี๋ยวผมขอเซตเป็นชุด combo นะครับ ตรงนี้เป็นเฟรนช์ฟรายถูกต้อง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะต้องทำการสร้างสายพานเพิ่มครับ ก็ตัวสายพานเนี่ย ถ้ามันไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราต้องมานั่งปรับสายพานให้ลดลงนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นแขน ท้ายก็เป็นตัว Order Leader ครับ ตรงนี้เอ่อต้องมีสองตัวสิครับ ใช่ เพราะว่าอันนึงจะเป็นตัวเฟรนช์ฟรายโดยเฉพาะโดยการบังคับแขนตัวนี้หยิบหนึ่งครั้งเมื่อมีหนึ่งออเดอร์ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวเฟรนช์ฟรายแล้วก็ตัวชุด Happy ชุดโดปามีน meal นะครับ ก็จะให้ส่งตัว potato หนึ่งชิ้นเมื่อมีหนึ่งคำสั่ง เปิดทอดเมื่อมีคำสั่งเข้ามา แล้วก็ที่เหลือก็ไม่น่ามีเลยครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ขอลองดูก่อนนะครับ เอ่อ น่าจะ ขอ simulate ลองครับ โอเคครับ ได้เรียบร้อย เมนูต่อไปครับ เฟรนช์ฟรายปกติ ก็ทอดแล้วครับ คิดว่าแขนหุ่นยนต์ตัวนี้ไม่น่าจะแย่งกันนะครับ แต่อาจจะมีแย่งกันบ้างในกรณีที่เราเปิดร้านแล้ว มันมีออเดอร์เข้ามาพร้อมกัน แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดู ถ้าไม่ได้ยังไงเดี๋ยวเราค่อยปรับอีกทีนึง ก็ทำการสตาร์ทเลยนะครับ เพื่อทดสอบดูครับ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวผมทำการเร่งเวลาไปเลย ก็เบื้องต้นนะครับ ผมยังไม่ได้ใช้เป็นตัวกล่องเอ่อเก็บของเพื่อใส่เฟรนช์ฟรายตามที่ robot แนะนำนะครับ เพราะพอดีว่าผมมาใช้ตัวแขนแยกไปเลยเนี่ยครับ ก็คือพอมีคำสั่งชุด combo เนี่ยมันก็จะใช้แขนตัวนี้หยิบ ส่วนถ้าเป็นเฟรนช์ฟรายธรรมดาก็ใช้เป็นตัวนี้หยิบครับ ซึ่งเบื้องต้นตอนนี้เนี่ยก็ยังทำงานได้ทันอยู่ครับ จะมีเพียงแค่ชุด combo ที่เมื่อกี้ มีขึ้นสัญลักษณ์สีเหลือง ก็ตรงนี้ที่ช้าน่าจะเป็นเพราะว่ามันต้องรวมชุดเมนูไก่ทอดไปด้วย ก็เราจะเห็นว่าด่านนี้เนี่ย ออเดอร์หรือคำสั่งค่อนข้างจะเยอะเลยครับ ห้าสิบ ออเดอร์ ก็เดี๋ยวเท่าที่ดูรู้สึกว่าเฟรนช์ฟรายก็จะทอดไม่ทันเดี๋ยวตรงนี้ ผมอาจจะแก้ปัญหาด้วย ตรงนี้เมื่อกี้เมื่อสักครู่ชุดคอมโบก็เกือบจะไม่ทันครับ ปัญหาน่าจะอยู่ที่ตัวเฟรนช์ฟรายครับ ก็เดี๋ยวลองลองดูผลลัพธ์ก่อนครับว่ามันจะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม เพราะว่าเป้าหมายในตอนนี้เนี่ยผมอยากได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ครับจะเห็นว่า เอ่อ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมเห็นปัญหาแล้วน่าจะเป็นตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเซตตัวกระทะครับ ให้เป็นแบบ high speed เลย เพราะเมื่อกี้เบื้องต้นเนี่ยดูการใช้ไฟฟ้าละมัน มันไม่น่าถึงแน่ๆ ก็ตรงนี้เดี๋ยวจะเป็น high speed เลย แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกันใหม่ครับ ก็ตรงนี้ทำการเร่งเวลาไปเหมือนเดิมนะครับ เพื่อประหยัดเวลา แล้วก็ตรงเขียวๆตรงนี้มันน่าจะเป็นในส่วนของ เอ่อ ตัว ตัวชิ้นไก่ครับ ที่ ที่จะแบบมีกลิ่นหรือมีเชื้อโรคหรืออะไรประมาณนี้ แต่ว่าเบื้องต้นเหมือนตัวเกมนะตอนนี้มันยังไม่ซีเรียสเรื่อง เรื่องตัวนี้เท่าไหร่ ก็เดาว่านะครับ ในด่านหลังๆเนี่ยน่าจะมีซีเรียสเรื่องพวกนี้ด้วย ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราค่อยไปแก้ตอนหลัง ก็เบื้องต้นตอนนี้รู้สึกว่ายังทำได้ทันอยู่ปกติครับ ก็ยังไม่มีปัญหาอะไร ก็ดูจากตัวเฟรนช์ฟรายเนี่ยตอนนี้เริ่มจะทอดไม่ทันแล้ว แต่ว่าก็ยังโอเคอยู่ครับ ถ้าไม่ทันจริงๆยังไงเดี๋ยวต้องลองแยกเป็นสองกระทะครับ ก็ตอนนี้มาเมนูประมาณสัก สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง แล้ว ก็ยังได้อยู่ครับ ได้เรื่อยๆ แล้วก็ไฟฟ้าตอนนี้ประมาณ สองพัน ครับ สี่สิบเก้า ห้าสิบ โอเคครับ ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มครับ ก็มาดูสรุปนะครับ ส่ง ห้าสิบ ออเดอร์ ได้ครบครับ แล้วก็ใช้พลังงานน้อยกว่า สองพันสองร้อย วัตต์ ใช้ทรัพยากรน้อยกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ก็ผ่านทุกเงื่อนไขครับ โดยที่มาดูรายละเอียดนะครับ เราใช้เงินไป หกหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญ ใช้ทรัพยากรไป หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ชิ้นพอดีเลย ใช้พลังงาน สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเกือบๆจะเต็มครับ แล้วก็ส่งได้ ห้าสิบ ออเดอร์ ไม่มี fail ส่วน Efficiency ก็แน่นอนครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ก็สำหรับใน อี พี นี้นะครับ ตรงนี้เซฟครับ เลือกสล็อตหนึ่งครับ จบกันไปอีกหนึ่งด่านหนึ่ง อี พี นะครับ ก็เท่าที่ผมดูนะครับ มันจะมีตัวเป็นด่านแยกเนี่ย เอ่อ ผมอาจจะได้เล่นเพราะว่าเมื่อเปิดเกมเข้ามาเนี่ย เหมือนมันจะบังคับให้เราเล่นด่าน ซี หนึ่ง ก็เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวผมขอดูอีกทีแล้วกันครับว่า เอ่อ แต่คิดว่าน่าจะได้เล่นทุกด่านแหละครับ เพื่อคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามอยู่นะครับ ก็สำหรับใน อี พี นี้จะเป็นด่านที่ เจ็ด ครับ ก็เรียบร้อย Efficiency หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ส่วนด่านต่อๆไปก็สามารถติดตามได้ใน อี พี ต่อไปนะครับ ก็สำหรับใน อี พี นี้จบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ